สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ แอนปอสเตโกคูนะคะกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ยืนยันว่าทีมของเขาจะไม่มีทางส่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นแชมเปี้ยนลีกแน่นอนค่ะ เมื่อทั้งคู่นะคะจะมีโปรแกรมพบกันที่ลอนดอนในวันนี้นั่นเองนะคะในศึกลุ้นแชมเปี้ยนลีกนั่นเองค่ะ โดยสเปอร์นะคะยังนำเป็นจ่าฝูงค่ะแล้วก็มีแต้มมากกว่าถึง 1 คะแนนนะคะ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเหลือแมตช์ในมืออีก 2 นัดนะคะนั่นก็หมายความว่าในเกมนี้เนี่ยจะเป็นแมตช์ที่ชี้ชะตาของทัพปืนใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าสถิติเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังไม่เคยเลยค่ะที่จะบุกไปชนะยังสนามใหม่ของทัพสเปอร์สักครั้งเดียวค่ะ ข่าวที่ 2 ค่ะ แอนปอสเตโกคุยอีกแล้วนะคะเขาก็ได้ออกมายืนยันว่าริชาร์ลิซอนแล้วก็อีบิซูมานะคะจะพลาดลงสนามช่วยทีมเรือใบสีฟ้าในวันนี้อีกด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะไม่ได้ช่วยทีมมาตั้งแต่เกมชนะเบอร์ลี่เมื่อสุดสัปดาห์ค่ะเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับบิซูมานะคะที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าจะต้องพักยาวเลยค่ะ แล้วก็กลับมาเล่นในซีซั่นนี้ไม่ได้อีกแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้านับรวมจากที่พลาดช่วยทีมไปแล้ว 6 รายเนี่ยก็จะทำให้ทีมไก่นะคะเขาขาดผู้เล่นมากถึง 8 รายด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะพร้อมรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าทางทีมนั้นก็กำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่กับอาร์เซนอลเช่นกันค่ะ โอลิเวีย ชิรูนะคะ เขาได้ยืนยันว่าจะแยกทางกับเอซีมิลานหลังจากจบฤดูกาลนี้นะคะ สิ้นสุดระยะเวลา 3 ฤดูกาลที่อยู่ด้วยกันมานั่นเองค่ะ ซึ่งชิรูนะคะย้ายมาจากเชลซีค่ะ มาร่วมกับทีมมิลานเมื่อซัมเมอร์เมื่อปี 2021 นะคะ ในสถานะตัวสำรองนั่นเองค่ะ ก่อนที่เขานะคะจะสร้าง Impact จนกลายมาเป็นตัวเต็งของทีมนะคะ แล้วก็มีโอกาสลงสนามไปมากกว่าถึง 130 นัดด้วยกันค่ะ ทำได้ทั้งหมด 48 ประตูกับ 19 แอสซิสต์ด้วยกันนะคะ และล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปรับความท้าทายใหม่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกากับลอสแอนเจลิส FC นั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ข่าวต่อไปกันเลยค่ะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลนะคะ ที่ก็มีข่าวมาจากมิลเลอร์นะคะเขาได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลยังประกาศปิดดีลอาร์เน่สล็อตอย่างเป็นทางการไม่ได้นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีปัญหาซับซ้อนเบื้องหลังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตัดสินใจเลือกสล็อตมาเป็นผู้สืบทอดงานของเยอร์เกนคล็อปนะคะที่จะออกจากตำแหน่งในซัมเมอร์นี้นั่นเองนะคะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะมิลเลอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าที่การประกาศต้องล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะยังมีปัญหาซับซ้อนบางอย่างที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังต้องเคลียร์อยู่นั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ สื่อจากคาตาลันนะคะ ได้เปิดเผยว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจแล้วเตรียมที่จะปล่อยตัววิกเตอร์โรเกออกจากทีมนะคะ ภายหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาเมื่อเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ ค่าตัวรวม add-on ก็ประมาณ 60 ล้านยูโรด้วยกันค่ะ และรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้อ้างว่าทางเลโก้ผู้อำนวยการกีฬาแล้วก็ชาบีเอเนเนสนะคะผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ผิดหวังในตัวเลโก้นะคะเราก็เห็นตรงกันว่าบอกว่าเลโก้เนี่ยควรที่จะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เพราะว่านับตั้งแต่ย้ายทีมเมื่อตลาดหน้าหนาวมานะคะโลเก้เนี่ยเขาก็ลงสนามให้บาร์ซ่าไปแล้ว 13 นัดทุกรายการนะคะ แต่ได้เป็นตัวจริงเพียงแค่ 2 ครั้ง แล้วก็ทำได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องไปก่อนค่ะ